ถ้าเราพูดถึงเมาส์ยี่ห้อ RAZER
ครับ
แน่นอนฮะ นี่คืออีกหนึ่งตัวที่ขายดีครับ ราคาเบามาก
เบามาก
590 บาท RAZER DeathAdder Essential นั่นเองครับ ถ้า Logitech BG 102 นี่แหละ
อืม
นี่แหละ RAZER DeathAdder Essential ตัวเนี้ยรับประกันการคลิกเนี่ย10 ล้านครั้งครับ แล้วก็มีเลเซอร์ตรงนี้สูงสุด 6,400 dpi 5 programmable button แล้วก็ Classic Ergonomic Shape คือมันออกแบบมาให้สัมผัสได้ง่ายดายนะครับ นี่อย่างนี้ เห็นว่าดูตัวจริงดิเดี๋ยวขอซูมตัวจริงเป็นอย่างนี้ป่ะ การออกแบบของเขาเนี่ยมันจะเอียงขวาตัวนี้เห็นป่ะ
เอียงขวา สำหรับมือคนมือขวา
คนมือขวาแล้วก็จะมี forward backward ตัวนี้อันนี้เป็น
ใช่ครับ
grip นะ จับแน่นนะ
อืม
เพราะว่าเรายกมายกอย่างเงี้ยปุ๊บอย่างเงี้ยป่ะ
อืม
อันนี้มันค่อนข้างใหญ่นะ
แบบกันมือลื่น
การลื่นมือ
ใช่ครับ
แต่ปัญญาอ่อนกันมือลื่น ตีนเมาส์เป็น PTFE
อืม
เซนเซอร์ก็จะมีตัวตีนเมาส์อีกรอบหนึ่งนะ มีสายแล้วแบบดูดิ ดูเสียงดิ อันนี้ผมว่าผมรู้สึกชอบเมาส์ตัวนี้จังเพราะแบบราคา590ผมบอกว่า RAZER คุ้มค่า
คุ้มราคาดีกว่า
เอาคุณจูลองเล่นดู
ใช่ครับ พอดีมือพอดีมือมากดูมือผมได้
ไม่แย่ครับ RAZER DeathAdder Essential ราคาเพียง 590 บาท มีจำหน่ายที่
iHAVECPU